สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข้าเซิร์ฟแบบเร็วที่สุดนะครับ ก่อนอื่นครับ ให้เรามีตัว shortcut อยู่ในหน้าจอก่อนครับ ถ้าไม่มีให้ทำไงครับ ให้เปิดไฟล์ที่เราลงนะครับ ของผมเป็น App Data นะ ไปดูวิธีลงแบบถูกต้องใน App Data ได้นะครับ ในคลิปข้างล่างของผมนะ โอเค จากนั้นเราทำไงครับ คลิกขวาตรงนี้ คลิกขวาตรง FiveM ครับ กด Create Shortcut จากนั้นลากมาตรงนี้ครับ โอเค แล้วกดเข้าตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค จากนั้นทำไงครับ ให้เข้าเซิร์ฟไปก่อนนะครับ เซิร์ฟที่เราจะให้เข้ารวดเร็วที่สุดนะครับ ให้กดคลิกซ้ายเข้ารอบหนึ่งก่อนนะครับ โอเค นี่ mod เสื้อผ้าในเซิร์ฟผมนี่ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ โอเค มาละ ที่เงียบไม่ใช่อะไรนะ ดูติดลิขสิทธิ์เยี่ย <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟผมเองนะ มา FPS 200 ครับโคตรเร็ว บอกว่าเร็วที่สุดใน 3 โลกครับ เซิร์ฟมันลื่นนะครับ เพราะว่าเป็นสคริปต์ตัวใหม่นะครับผม โอเค มา รอตัวโหลดเสร็จก่อนนะครับ แล้วกด Enter เซิร์ฟผมเป็นงี้นะผม ของใครเป็นไงไม่รู้ เดี๋ยวถอดเสื้อโชว์ก่อน โชว์วัยรุ่นก่อน เป็นนักกล้ามเลย <laughs> โอเค จากนั้นครับให้กดด้านซ้าย Windows Key นะครับผม แล้วก็กดคลิกขวาที่ FiveM นะครับ เดี๋ยวผมลบก่อน ของใครที่ยังไม่ได้ทำอะไรนะ มันจะเป็น History นะครับผม ก็คือเป็นประวัติในการเข้าเซิร์ฟนะ ถ้าชื่อซ้ำกันเนี่ยให้เลือกอันไหนอันหนึ่งก่อนนะครับ โอเค ผมเลือกอันหนึ่งละ โอเค แล้วก็ปิดเซิร์ฟนะครับผม ก็ปิดไปเลยนะครับ จากนั้นเราทำไงครับ ให้ลากตัวนี้นะครับ มาตรงนี้ โอเคครับ พอเราลากมาทางซ้ายเสร็จใช่ไหมครับ ของคนอื่นนะ ก็จะมีตรงนี้นะครับ สองอันนี้ก่อน ผมลบก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ย พอเราจะ ping เซิร์ฟไหนครับ ให้กดด้านขวานี่นะ ping to this list นะครับผม ปุ๊บ มันจะขึ้นมาด้านบน อันนี้คือเป็นเซิร์ฟหลัก คิดว่า ping แล้วให้เป็นเซิร์ฟหลักของเราครับ เพราะ history เนี่ยมันจะเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่เข้าเซิร์ฟอื่นไปหลายๆเซิร์ฟนะครับผม แต่เราก็ ping ให้มันอยู่ด้วยกันได้นะ <laughs> เห็นไหมครับ ผมจะให้มันมีอันเดียวแล้วกันสองอันก็ได้เพราะว่าผมก็เล่นเซิร์ฟ not RP นี้เหมือนกันนะครับ แล้วเวลาเปิดเนี่ยก็เปิดคลิกขวาแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับผม เห็นไหมครับ แล้วคลิกปุ๊บเราก็เดินไปไหนก็ได้ก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องไปคลิก 2-3 รอบนะครับ ลองดู แล้วก็มอดเสื้อผ้าเหมือนเดิม <laughs> มอดตัวใหญ่ยิบหาย โอเค ก็ไม่มีอะไรละ มันค่อนข้างเร็วนะครับผม
What they said?
ติดลิขสิทธิ์อีกรอบแล้วกู เอาออกก่อนนะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มีอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับ สวัสดีครับ